ลุดลุดครับโอ้ โอ้ โอ้
แต่คือหวยเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องครับ ตู้ลมพาเลาะครับ <laughs> มื้อนี้นะครับพี่น้องครับ ก็จะไปยำเบ็ดกับพระเอกของเฮาครับพี่น้องครับ พระพีพระนองนะครับ ไปเบิ่งวิถีชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ว่าเพิ่นหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียหาเลี้ยงครอบครัว หารายได้มาจุนเจือครอบครัว แบบใดแน่ มื้อนี้โอ้ยทั้งเบ็ดทั้งมองแล้วครับพี่น้องครับ ปฏิบัติตามคำโบราณ อีพ่ออีแม่ปู่สักกะสายาสักกะสีเพิ่น สั่งเพิ่นสอนลูกหลานเอาไว้นะครับตื่นเช้าให้มีเก้าแนวยาม บ่ได้หมายความว่าต้องมีเก้าอย่างครับหมายความว่าให้มันมี หลายอย่างยาม นะบ่ได้แนวหนึ่ง กะ มันได้แบบหนึ่ง มันจีพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกลับบ้าน เมียจังบ่ดา <laughs> บ่ได้ปลาใหญ่ก็เอาปลาน้อยครับ พาพระเอกของเฮาจ้ะครับพี่น้องครับ เอกของเฮามีสองคนครับพี่น้องครับ พ่อหนูน่าจะเริ่นครับขี่แต่ขี่แต่อยู่ทั้งเทิงเงื่อนตุล่ม นะ พ่อกตัญญูวันดีคนหนึ่งนะครับ อู้นะครับพี่น้องครับ โค้งขึ้นขนาดครับพี่น้องครับ อืม อู้ จะได้เป็นจังซี่วะพี่น้อง อี สิงหากันยาแล้วครับพี่น้องครับ สิงหากันยาน้ำจังแดงอยู่ครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ย โอ้เพ่ง เพ่งหน้าแข้ง น้ำแดงมาจากไสไว้ไหมพี่น้องครับ น้ำแดงนี้มาจาก การทำเขื่อนนะครับ การกัดเซาะ ดินหินจาก การทำเขื่อนที่สปป.ลาวครับพี่น้อง บ่เป็นน้ำแดงหัวปีนะครับ นะแต่จริงคืนแล้วโอ้ยทั้งเมืองนครครับพี่น้องครับมืดตึ๊บเลยครับ ฝนกำลังสิมาครับพี่น้องครับพายุปีนี้ปุ้ย ขนาดนะครับ ฝนจะตกติดต่อกันถึงวันที่ห้าวันพยากรณ์อากาศนะครับพระเอกมากนะครับ อืม จะตกติดต่อกันถึงวันที่ห้า สิงหาคมท่านปู้ ฮะ
สายไฟเจ้าของสุดเลยตา
<laughs> เอาไว้ทันหรอวะ บ่ได้ตัดสายหรอเอามาพี่วะบ่ได้แก้พัด
จะตัดสายนี่เหรอนี่
โอ้บ่ตัดเลยเนาะตัดผัดได้ตัด
ตัดสายสัตว์เจ้าว่าสายยังไง
ฮะ
จะตัดสาย
ที่แรกว่าสิตัดสายแล้วมามัดไว้แพร่หมอเปิ้ลที่สุด สายไฟดึงรอดว่าได้บ่ เดี๋ยวจังพิจารณามันผัดมัดแต่ที่แล้ว
ทักลักไว้ดีแล้ว
อืมอย่ามัน มันขึ้น
ทักลักไว้แล้วก็มัดไว้ซึ่งซึ่ง
มันขึ้นก็เอาขึ้นให้เนาะ
บ่ได้เกี่ยวมามัดเส้นนี่เส้นเต็มมือเจ้าไว้
เดี๋ยวมันตัดสายผมสอดสายเสือกให้ได้สัก
เสือกเสือกใส่เดี๋ยวแก้วเลยเนาะ แก้วมามัดสิแล้วมันจะบ่ไปมันจะบ่
เจ๊ อืม จังพิจารณามัน โอ้ยนี่ครับมองกับทิมสะเลยครับ
เด็ดหมดแล้ว
<laughs> บ่หมานครับตอนนี้ครับพี่นะ มองปลากระแต บ้านเมือง บ้านเมืองเพิ่นเอาไอ้สองเส้น สองเส้นครึ่ง พอดูหน้า กับ พ่อกตัญญูผัดอยากได้ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ โอ้ไม่ยังข่าวข่าวเพียบ โอ้ย รักอะไรครับพี่น้องครับรักตัวนี้ ซุปดาบผู้สาวหลายคนแหละครับ <laughs> ไปเอามีดมาดู
มีจะพูดเหรอ
ครับพี่น้องครับ ก็จะไปครับพ่อกตัญญูวันดีเอาก็ยามเบ็ดยามมองขึ้นไปครับเพิ่นถ่ายอยู่พุ่นแหละครับ อืมโอ้ฝนก็ท่วมสีมาแล้วครับพี่น้องครับ ท่วมสีมาแล้วโอ้บ่ได้ลงสองสามมือครับพี่น้องครับ ทักสปอลาวทั้งดอนเกษตรกับซอดปูซอดปลากับรับระวังเด้อครับพี่น้องเด้อโอ้ย คนละประเทศเนาะบอกกันบ่ได้ <laughs> เอาไม่มันปลากินเต้าเขาแล้วบ่ตอนนี้
เต้าย่าไปย่านี่
เอามาคือวนคือ
ไว้เต้า
โอ้ไอเต้า ครับสุริยาชัยภูธร เป็นมือค่ำเราบ่เนี่ย
จักเด้อ
มื่นบ่ โอ้ยยังเป็นมือค่ำอยู่มือนี้วะ ครับตอนนี้ก็อย่ามองกันครับพี่น้องครับอย่ามองจะขึ้นไปครับนะ เอาละตื่นเช้าให้มีเก้าแนวยามคือว่าหั่นล่ะครับพี่น้องครับนะ แนวยามแรกของเรา ยามมองขนาดสิบสองเส้นนะครับได้ตัวหนึ่ง ตั้งแต่ใส่มาได้ตัวหนึ่ง ปลาโจก ว่าฝนตกลิ้นอยู่ครับพี่น้องครับ นะ บางเทื่อบางทีเฮากับปิดไว้ครับ
โอ้ยสวยแห้งเลย
ความหนดกบใสไหม ฝนลงเม็ดแล้วครับพี่น้องครับ อ่ะสีหมานบ่ครับโอ้น้ำแดงขนาดครับพี่น้องครับ ปานเดือนหกเดือนเจ็ดเอารถครับ เสียงสัญญาณระฆังครูบาอาจารย์ครับ หกโมงนะครับทางประเทศไทยแต่ประเทศลาวนี่แจ้งเพิ่นจังตีครับปู่ตีระฆังนะครับเห็นหุงเห็นเฮือ
หอยโอ้ยเอาอยู่เด้อ
อยู่ทั้ง อยู่ทั้งสปปลาวครับเวลาขณะนี้นี่
มาก่อน
ตามลืบผู้ลืบหยังนี่ยังบ่แจ้งเลยครับยังมืดอยู่ ด้านเหนือก็เป็นเมืองปักกระดิ่งครับ เขตหินบูนกันปูนนะครับ ตั้งแต่หินบูนขึ้นไปกับประมาณ เกือบสามสิบลักครับเกือบสามสิบลักสิฮอดทั้งแยก ทั้งแบ่งใต้หรือว่าบ้านเวียงทองครับ ทั้งแยกออกไปบุงกวงครับลัดมาใส่ ทาง ทางบุงกวง นะ เหนือบ้านพงครับ บ้านพงยังอยู่เขตหินบูนอยู่ครับ ทางเฮ้านี่ครับนี่ก็เป็นเครื่องมือหาอยู่หากินครับ ของท่านผู้ช่วยอานนท์สุขวันครับมีทั้งตุ่มมีทั้งสะดุ้งมี
บ้านน้ำมันจังแมน
ฮะ
บ้านน้ำผมจะเป็นบ้านเป็นฝากเป็น อัน
เหนือบ้านพงหมดนาน้ำเนี่ย
โอ้ยกันเหนื่อยเนาะ แต่มันแมงคุณเนาะ
นาน้ำเนี่ยมันยังยังเขตหินบูนอยู่บ่
บ่ เก็บบุรีคำไส้ ตั้งแต่บ้านหน้าน้ำแล้วก็บ้าน มันแมง
อืม
มันมีแมงไป
เอาก็
คนละฝาก
มันอยู่เขต
ฝากห่วยเด้มันมีมีห่วยขั้นอยู่
มันอยู่เขต บุงเขตอยู่บุงกวงนั่นแหละ
เก็บบุกหัว
ถ้าสะอาด บุงกวงซื้อไว้ดีมันนะเมืองบุงกวง ตั้งอยู่บ้านท่าสะอาด อู้ ด้านหน้าครับดอนเกษตรครับพี่น้องครับ ไปเก็บเห็ดปุ้ย เอาเหลียวเบิงนะครับเหลียวเบิงคือมันสีบหกครับพอเข้าไปเลยปันป่าดงดิบนะครับ ทุลมไปเลาะป่าป่าอเมซอนครับบุกป่าทากครับ <laughs> เกือบเซ็ตปข้างนอกลาบตายคายขี่ผู้ใดส่วนกะหามลงเหือกระโตนครับ <laughs> อู้ทั้ง ครับบ้านพนอมทั้ง ทั้งปีนะครับบ้านหน้ากระเสริมเรานาดพนอมครับทางอุเทนนะครับมืดตึ๊บเลยครับพี่น้องด้านบนครับ ด้านนะครับอุ้ยด้านหน้าครับพี่น้องครับพี่น้องบ้านแก้งนะครับตึกสะดุ้งเต็มเลย เออน้ำโขงมันขึ้นครับ
นี่แล้วน้ำขึ้น
นะ
หมูเลี้ยงเพิ่น ยามด้วย
น้ำโขงมันขึ้น แต่ว่าน้ำแดงครับแต่ปลาเบ็ดสีกินมาครับ ปันฝนตกฟ้าปีใหม่แล้วครับ แดงจึ้งกึ้ง ครับพี่น้องครับน้ำ ใส่ลงไปฮอดทางหน้ากระเสริมอยู่บ่
ยังครับ
เบ็ดโยนเห็นไหม ไปฮอดแต่ท้าวัดนี่
ไม่ได้ใส่นะนี่โกยนี่เลยดิ
เอา
ยิ้มเนื้อ
เอาตาบุญที่พยายามยังซะ
ยามเพียรกันนี่แหละ
โอ้เพียรอยู่ทางใต้ก็มีบ่
เออนี่สี่ห้าเพียรที่เนี่ยมองมัน
มองไผนี่
มองเยี่ยม
ลำเลียง เศร้าหากินทั้งดอนแล้วครับพี่น้องครับบ่คุ้มค่าน้ำมัน <laughs> เออ เฮ้ยนะครับ ไปพี่ให้น้องในเบิ้งนะครับ พรานเบ็ดแม่น้ำโขง นักล่าปลากดคัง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 
ฟังฟังมีฟัง
วงเล็บเคิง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  พ่อดูนาเจริญพ่อกตัญญูวันดียังทันลงมาครับผู้หนึ่งครับ
ไอ้มีเพียง หายห่วง ห่วงหายแล้ว
เสียวเฮือตะบุญไปเลยเอาเฮือเข้าไปนี่
ไปใส่เดี๋ยวยามลงไปเดี๋ยวก็ฮอดเบิดแหละ
ว่า
เออ มีสี่ห้าเพียอยู่นี่เลย
โอ้
ก็เป็นโยนอยู่น้ำเหือน้ำเหือมันถือมันมี เบ็ดความ
โอ้ หากินจะจ้อยดีตัวซะนะ
ไม่จ่อย
ตะบุญก็สิขึ้นมานำอยู่บ่นี่
นะ
ตะบุญสิขึ้นมานำอยู่บ่นี่
บ่
ว่า
ไม่อ่ะ ไม่อ่ะแล้ว เราอยู่หันทำอยู่
บุญโอ้เสียงน้ำไหลเลยครับพี่นันนะ
ลอกใส่เนาะลอกไข่มาใส่เนาะ
อืม ตะบุญแล้วคือว่ามันใช่พี่วะ
มีช่วงกันพันมาใส่เลาะนี่มันจะไปพัน ซักเรือกันหลาย
เอ้ยไปใส่เนาะ ท่านผู้ช่วย
ปลาดุกมาใส่
อันนั้นไปทางไหนเนาะ
ผักกับข้าวกิน
ผู้ช่วยไพวันไปทางไหนเนาะบนลงมายามรอบยามไส้นี่วะ น้ำท่วมแล้ว บนักหัวบอกผมนั่งยังได้ยังเนาะ
โอ้จะเป็นนักหัวอยู่
ไม่มีหนัก หัวไม่ดอย <laughs> โอ้ยครับพี่น้องครับช่วงนี้ กะ ฤดูฝนครับน้ำขึ้นน้ำล่องครับพายุนะครับ การใช้รถใช้ถนนการะระวังเด้อพี่น้องเด้อ
เบ็ดอยู่ที่เบ็ดโอ้ยเลย
ได้ยินแต่ข่าว อุบัติเหตุครับ ลูกหลานบรรณาพอใช่ก็สิไปเซอร์ไพรส์วันเกิด ลูกเขาโรงพยาบาลที่พระราชิวข้างมาขี่รถไปกับไปชนกับท้ายรถพ่วง ที่จอดอยู่ กลางถนนนะครับเพราะนั้นพี่น้องผู้ขับรถพ่วงกับจอดกับระบัดเบิ้งให้สัญญาณนะครับให้สัญญาณถ้าเป็นไปได้ก็ให้มี นะครับ อีอย่างหมายเอาไว้เอาฟดไม้ฟดยังก็ได้ครับบืดว่าอยากขึ้นทางนะครับเราหมายกันกันเบิก
ไปเพื่อผมไม่ อืม
ไปใส่วะเขาหมอเป็ดหมออันนั้นตอมคือบ่ต้องมาวะ โอ้ ตาปลานี่ ดีแล้วมันบ่ตายน้ำคุณปานนี้นี่
อืม
หาบ่ทนหมดสองมือนี่เสร็จ
เรื่องเลย
เดี๋ยวบอกครับ ปลาครับปลา
หลายหลาย
นี่แหละครับเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับสาเหตุหนึ่งนะ ที่เอ็ดให้ปลาตายครับพี่น้อง หนึ่งน้ำขึ้นไม่เป็นปกติคือวืบบาดเดียวนะครับพี่น้องสองน้ำขุ่น ขุ่นนี่เมื่อวานนี้ยังใสอยู่นะครับนี่เมื่อนี้ขุ่นนะ
โอ้คุณเอ็ดเลยเรื่อง
โอ้ย
ขนาดเนาะ
ร้านกาแฟครับพี่น้องเห็นบ่ครับ เป็นสาเหตุหนึ่ง
มันปลา
เนี่ยหลุดปลาเบ็ดเท่านี่แหละครับปลาบ่เห็นหุ่งเหยื่อบ่เห็นหุ่งเหยื่อบ่
นั่นละ
<laughs> ปลาไม่เห็นหุ่งเหยื่อ
แวะดูเลย
บุ้ง <laughs> จับตาพี่น้องจับตา โอ้ได้รุ่นแล้วครับได้รุ่นแล้วครับ
คือมิดบัดนี้
เอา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 ดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆครับ โอ้ยเอาจับเจือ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 ไอ้จับเจือ อุ้ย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  จับเจือจับเจือ จับเจือลุ้นลุ้นครับลุ้นโอ้ โธ่
มาเลย
โธ่ ของแท้แล้วเนี่ย โธ่โธ่โธ่ โอ้
อยากบอกหอยเนาะบ่อยากอื่นเนาะ
เออมึงชอบกินหอยเหรอ ตัวนี้สองโลขึ้นวะตัวนี้วะ
เออ
ครับ
ยางวะ
ปลาสายอยู่ครับผม
กินแล้วขึ้น
ตัด
โอ้ก็จะอยู่ในท้อง
แกเบ็ดนะ แกเบ็ด แกใส่เบ็ดนะมือแรกจะมามัดไหม อ่า
แต่ละมี
เฮ้ยทีละหัน ไม่พ่ายปุ๊บ โอ้ ปาดเลยครับ
อยู่ใส่หน่อยนี่
โอ้ นะครับพี่น้องครับ
เด้อ
อุ้ยกระโด
ดูแค่
โอ้โหแค่ตัวนี่
มันคนหมานเนาะ
โอ้ เพื่อนนี่ต้องมาสองคนครับ
มันเหมียวมันเหมียวของยังหัน
ว้าย
เพื่อของไปไม่ได้นะเข้าใจ
เดือด เออ
มันมาคนที่ช่วยตัวใช่ไหม อ่าเอามาหลายเนาะ
เดี๋ยวจะบ่ชัดอะไรพี่น้องเอ้ยนี่
เรียกมันยังบอกว่าโอ้ยจำบ่ได้จะใส่เบ็ด อันตามที่เทือนฮะ
อืม
เลี้ยนหลังไปอย่าง
ก็
มันว่า ใส่เครื่องเทมัน
นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับเออ
มันตัวเท่าใส่นะ
โอ้
ว่าคน
นะ มีเซอร์ไพรส์พี่น้องท่านผู้ชมถนนก็ตึกสะดุ้งครับโอ้โห
น้ำคุณเป็นตะถือเนาะ
หรือว่ายกยอ
ดูนะ
คนมักย่องครับคนมักย่องคนยักมักย่อยกย่อพอปั้น
เสียบตึกเลย
โอ้ ดูนะพอกตัญญูกับพูดนะครับพี่น้องครับ
แค่พวกว่า
โอ้ตึกสะดุ้งเอาปลาไปขายแผนกขายได้ครับฝ่ายการตลาด โอ้
ดินสันทรายที่ตู
เบิ้งแต่ปลาด้วยนะครับสะออนนะครับปลาสะออน
ป่านี่มันงูนี่ป่านี่
ปลาสีเดียวกับน้ำเลยแต่ดู
เนี่ย
ฮะ
ป่านี่มันงู มันงูยังแม่
เออ
มันงูตัวจะสั่งจะตำมันยังบ่เต้นแต่ประคอปลาดุกมันเนี่ยนี่
โอ้ยมันบ่มีแนวยันเนาะ
นี่มันก็ไปได้
เจ้าก็ลองดิให้เจ้าลอยลงน้ำให้กระชังเจ้าสิออกได้ให้เจ้าโดดออกกัน เจ้าสิออกได้บ่
ป่าพยายนิ่มมันเนี่ยได้แล้ว
ฮัลโหล ให้เจ้าลงไปลอยอยู่ในกระชังให้เจ้าโดดออกได้บ่
ได้แล้วคนเนาะ
โอ้ยขันว่าบ่เอามือจับมันเศร้า มันมีแนวยันโอ้
ป่ามันไม่ได้ยันได้หรอป่ามันไม่ได้ยันได้หรอ
เอาคนกับบ่ให้ยัน โอ้ โอ้ ป่าพวกนี้คือมักนอนลอยใช่ปะ
ตันลักลูกบุญมันนี่น้ำขึ้นลายได้นี่ นี่เนาะ เอาเบ็ดโยนจูนี่ใส่เบ็ดขั้น
โอ้คุณหากินน้ำสะดุ้งครับเดี๋ยวนี้ครับ อ่า เป็นผู้แทนราษฎรครับ
ไปหัวหน้าประยุทธ์ผมมันนี่
พอกตัญญูวันดีเนี่ยเป็นผู้แทนราษฎรครับเมื่อนี้มาทำหน้าที่นะครับรับใช้ราษฎรครับ <laughs> ตึกสะดุ้งครับไป สีเดียวเลยวะตะหนุ่ย นี่ครับพี่น้องครับ ปลาตัวนี้สีเดียวกับ น้ำของเลยครับถ้าลอยน้ำของมาใกล้ๆบ่จักเลยครับ แต่ว่า ยังเสร็จตู้หนู
โอ้หลอดเลยนะ มันกินบักหอยนะ
<laughs> เหยื่อเด็ดของเรานะครับ อ่า คนใส่คนตามเนี่ยมันคนนี้ครับ อ่า โอ้ครับพี่น้องครับ
โอ้ยเสียบมัน
ครับคนดังคนหาหอยครับ มักก้มหอยมักค้ำหอยครับคนนั้นครับ <laughs> เอาละครับเอา กังกันยู่อยู่ครับพี่น้องครับ ฝนตกครับ เออ
ไหลบ่เฮ้ย
เบอร์อะไรวะ
ไหลเต้า
ไปเลยเต้านี่
นี่เหรอ มียาแล้วมีเมื่อฝนตกป่านนี้อีกไหลเต้าเลย
อย่ามาตัดพี่กูนะ
เอาของตีไปบ้องบาดลุกบาด
โอ้ตี
บ่ครับบาด ของตีบ้องหัน
โอ้น้ำไหลใช่ปะสาดน้ำกันไหมเห็นมันยังคักๆไว้
ก็จะพลาดอยู่นี่
นั่นน่ะเนาะ มาผมบ่หมานเลย การการที่หวยได้
ป่าบ่แข็งแรง ป่ารู้เจ้าป่า
ครับพี่นะครับอันนี้เป็นผลงานของเฮานะครับ
ว่าน้อย
แต่พี่สองเฮามาเอาอยู่ท้ายแพร่ครับพี่น้องครับ โอ้ นี่คนมุดให้คนมุดครับ พอดูหน้าจะเริ่มมุดว่าได้ครับให้คนมุดคนนี้นะครับท้ายแพร่ครับตัวนี้ครับพี่น้องครับ โอ้
เบิ่งแล้วแม่เขาว่าเขาตัวเขาจ้วงว่าขาค่อย
หาโลขึ้นครับหาโลขึ้น เออ ครับพี่น้องครับโอ้ยของแท้นะครับเนี่ย โอ้ย ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาท่าคักๆก่อนครับพี่น้องครับนะ ครับพี่น้องครับวันนี้นะ ตู้ลมพะเลาะนะครับพอดูน่าจะเริ่มนะครับ
เอาไฟ
ก็จะเริ่มจากลาพีจากลานองเอาปลาขึ้นขายครับพี่น้องครับ
ไฟไปอยู่เลย
โอ้ย
เนี่ยเยี่ยม
ถึงอกถึงใจก็ไลค์ก็แชร์ครับทีมงานนะครับพรานเบ็ดแม่น้ำโขงนะครับนักล่าปลาค่อนข้างนักล่าปลาสายยิ้วครับพี่น้องครับแม่น้ำโขงครับ
เอาเมาเลยครับไป
เอ้ย
เอาขึ้นไปแล้วไปครับไป
ก็บ่รู้จักแต่ว่าอัน
<laughs>